นี่ก็ถึงสวีเดนแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในเมืองไอ้เมลโมเขาเอิ้น พ่อใหญ่สิพามาช้อปปิ้งนะจ้า ซื้อของ ซื้อของหลายๆอย่าง บ่รู้ว่าสิได้หยังเด้อจ้า แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าสิพาไปซื้อเสื้อผ้าว่าซั่น เบิ่ง นี่ โอ้ย บักใหญ่เลยพี่น้องจ้า พุ้น กว้าง กว้างไปเบิด เบิ่งดอกไม้พี่น้อง ต้นอันนี้ก็คือจั่งหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามันหังบ่แม่น มันต้นอีหยัง เห็นไหม เขาเอิ้น นี่ เขาเอิ้นต้นอีหยัง คือหน่อไม้นี่ล่ะจ้า พ่อใหญ่ว่าอย่าไปจับเด้อ มันสิบาดมือว่าซั่น นี่ ว่าแม่นหน่อไม้คักๆล่ะจ้านี่ คือต้นหน่อไม้นี่ เบิ่งดอกไม้บ้านเขาพี่น้องเอ้ย ล่ะเบิ่ง สีเหลือง สีขาวอร่ามเลย เบิ่งพี่น้อง นี่ เบิ่ง ป๊าด ดอกไม้คืองามแท้วะ พุ้น เบิ่งบริเวณล้อมรอบพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นต้นธูปบ่นอนี่นอ ว้าย แม่นอีหลี นี่ต้นธูปพี่น้อง มีคือจั่งประเทศเฮาอีหลีล่ะ นี่ นี่ มีฮอดเป็ด เบิ่ง เบิ่ง เป็ดนี่บ่มีเจ้าของเด้อจ้า นี่เป็ดนี่ นั่นลอยมาแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเห็นเป็ดบ่ จุ๊บ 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 เบิ่งพี่น้อง ว้า บักหลายโตพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้น เบิ่ง บักหลายโตเลยจ้า พุ้นน่ะ ต้นอันนี้เขาเอิ้นต้นธูป ต้นธูปนี่กินได้เด้อจ้า นี่พี่น้องจ้า แกงคือหน่อไม้นี่แหละ เอาไปย่องกับย่านาง เอาเห็ดใส่พร้อม เป็ด เป็ดบ่มีเจ้าของเด้อจ้า นี่ละเบิ่ง พุ้นน่ะ ป๊าด ลูกก็หลายเลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง พุ้นน่ะ มันไปไข่อยู่ไสวะ นี่นะ นั่น ไปพี่น้อง วันนี้ก็สิไปช้อปปิ้งแล้วเด้อ บัดนี้พี่น้อง ไปหาซื้อเสื้อผ้าก่อนเด้อจ้าเด้อ เอาไว้จ้ะ คลิปหน้าเฮาจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า